สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็มาอยู่ที่บ้านที่สารคามแล้วมาเยี่ยมคุณป้านะคะ เป็นพี่สาวคนโตของป้าเปียก ท่านไม่สบายนะคะ ป้าก็เลยมาเยี่ยมให้กำลังใจกันเนาะอันนี้เป็นเหลนนะคะ อันนี้เป็นลูกของหลาน <laughs> เป็นหลานของคุณยายที่ไม่สบายอยู่นะคะ แต่เป็นเหลนของป้าเปียกนะคะ เป็นเหลนของคุณยาย เป็นเหลนของคุณยายที่ไม่สบายก็ต้องเป็นเหลนของป้าเปียกด้วยนะคะ เพราะว่าป้าเปียกเป็นน้องของคุณยายนะคะ ขยันมาก ต้องบอกเลยว่าคนคนนี้นี่ขยันมากๆ FC เพราะว่าเวลาทำงาน ตั้งแต่สมัยก่อนเขาทำงานเหมือนที่ป้าเปียกทำโอ้โหก็ทำงานแบบขยันมากๆทำหลายอย่างทำทุกอย่างเลยนะคะ ต้องบอกว่าน้องคนนี้เป็นคนที่เกิดมาเขาก็คงคุณแม่ของเขาก็ขยันนะคะ เป็นคนที่ขยันกันจริง ๆ ไม่ว่าเขาจะจับงานอะไรสำหรับน้องคนนี้ไม่ใช่ว่าแกล้งยอกัน แต่สำหรับน้อง เอ่ยชื่อได้ไหมคะ แต่สำหรับน้องปิ๊กเนี่ยเขาเป็นคนที่ขยันมากๆ ไม่ว่าจะจับงานอะไร เขาจะต้องเป็นสำเร็จอยู่ในมือของเขาตลอดเลย อยู่ที่ว่าเขาจะเลือกจับงานอะไรนะคะ บางอย่างมันก็ทำธุรกิจช่วงโควิดใช่ไหมน้องปิ๊ก มันก็จะมีบ้างที่ล้มลุกคลุกคลาน แล้วก็มีการมันเป็นธรรมดาของธุรกิจอะไรก็แล้ว แต่ในยุคนั้นในช่วงนั้น เพราะว่าเธอทำงานในแบบที่ป้าเปียกทำนี่ก็ขยัน แล้วก็เคยทำเป็นผู้จัดการโลตัสด้วยใช่ไหมคะนั่นแหละตำแหน่งเธอเป็นถึงผู้จัดการของโลตัสสาขาใหญ่ทางชลบุรีระยองใช่ไหมคะ นั่นแหละ ก็ทีนี้ก็ผันชีวิตมาอยู่ใกล้แม่ใกล้ยายก็ดีด้วยนะ เนี่ยป้าเปียก เดี๋ยวป้าเปียกจะพาไปชมสวนของป้า ป้าก็ยังมีความคิดอยู่ว่าโอ้เวลาที่คุณยายเจ็บป่วยโอ้โหลูกหลาน ภาษาบ้านเฮาว่าลูกหลานตุ่มห่มนะคะ ก็มีลูกมีหลานมีเหลนอยู่ดูแลนี่ป้าเปียกก็ยังหวั่นๆอยู่ได้นี่อยู่คนเดียวที่นู่น <laughs> ลูกสาวก็มีคนเดียว เออเนาะหลานชายเขาก็ไปตามหาฝันละเขาไปเรียนที่ในเมืองก็คงจะไม่ได้อยู่กับตายายแต่ว่าเขาก็ไปไปมาๆเขาเที่ยวไปได้อยู่หรอก แต่ว่าถ้าเขาเปิดเทอมมันก็อาจจะยากหน่อยเนาะตอนนี้เขาเที่ยวกลับไปที่บ้านได้ไปช่วยงานยายเหมือนที่ผ่านมาเขาก็ไปช่วยงานค่าย แต่ว่าถ้าเขาเปิดเทอมแล้วไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ป้าเปียกมาเล่าอะไรเล่าชีวิตนะมาเล่าเรื่องราวชีวิตในมุมที่ดีๆ เล่าสู่กันฟังและบางครั้งชีวิตของคนเราถ้ามีปัญหาอุปสรรคนั่นคือเรื่องธรรมชาติใช่ไหมคะเป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์นะคะ ป้าเปียกชอบเพลงเพลงหนึ่งมาก ชื่อเพลงว่าล้มลุกคลุกคลานนะคะ แต่ว่าในขณะที่เรา ล้มลุกคลุกคลานนั้น เวลาที่เรา มองขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็นึกถึงคนบนฟ้า แล้วก็มีกำลังใจเนาะที่จะสู้ต่อนะคะ อันนี้ก็ป้าเปียกก็พูดอยู่คนเดียวบรรยายอยู่คนเดียวด้วยนี่ ไม่ได้สัมภาษณ์ไม่ได้ถามป้าไม่ได้เอาไมค์มา ลืมไมค์นะคะ โอ้โห นี่ตั้งใจซื้อไมค์ตั้งแพงปิ๊กว่าจะมาสัมภาษณ์ยายไอ้น้องเตงนั่น โอ้โห น้องเตงของยาย <laughs> แม่มุกเป็นน้องเตงของยายเอิ้นแต่อีเตงแต่จี หักหลายเอานมให้ลูกกินบ่ใบนมออกมาก็เลยเอิ้นอีเตง <laughs> เอิ้นอีเตงย้อนว่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่คักลูกดูดนมนะ ใบนมมาให้ลูกกิน เอิ้นหยอกนะนมเขาก็บ่ย่านดอก เอิ้นเขาว่าอีเตง ตัดได้เด้อนี่บ่ไลฟ์สด <laughs> อันใดสิติดเหลืองก็สิตัดเอา นี่นะคะก็ เป็นชีวิตที่สวยงามมากนะคะ เป็นชีวิตที่สวยงามมาก อันนี้หน้าบ้านนะคะ เขายังสามารถ ประกอบอาชีพนะคะทำเงินทำรายได้เอามามุมนี้ อันนี้หน้าบ้านนะคะ แต่ว่าเขาก็ตั้งร้านเล็กๆของเขาปิ้งไก่ใช่ไหมคะ มีปิ้งปีกไก่ ปิ้งหมูปิ้งอะไรเห็นไหมคะ อันนี้คืออาหารหลักของ ชาวไทยเราเลยนะคะ เนี่ย ถ้าใครทำสิ่งนี้ไม่มีทางว่าจะไม่ได้ขายนะ เพราะว่าคนกินทุกวันคนกินอาหารนะคะ นี่คืออาหารหลักของเรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขา คือเขาขยันน่ะเนาะ แฟนของเขาสามีของเขาทำงาน มีงานหลักด้วยนะคะ แต่น่ารักมากเลย มาทำช่วยภรรยาก่อนที่จะเข้างานใช่ไหมคะ นั่นเห็นไหมคะ โอ้โห เขาเป็นคนที่มีงานหลักประจำทำอยู่ที่ โรงพยาบาลนะคะ แต่ว่ายังอุตส่าห์ปลีกเวลาตอนเช้า มาช่วยภรรยาปิ้งไก่ อีกหน่อยก็คงจะไปรับลูกมาส่งรถโรงเรียนที่นี่ใช่ไหมคะ ได้ยินเขาเล่านี่แหละเป็นครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักมากเลยนะคะ ป้าเปียกมาเจอลูกหลานเหลน อยู่ในชีวิตแบบนี้ก็ดีใจกับยายนะ ยายที่นอนไม่สบายอยู่ข้างในนะ มีลูกหลานโอบอุ้ม นะคะ มาแวะเวียนมาอยู่แล้วก็มีลูกสาวนะคะ ลูกสาวคนโตก็คือแม่ของคนนี้แหละนะคะเขาก็อยู่ประจำ เมื่อคืนนี้ป้าเปียกก็ ดูเฝ้าดูเฝ้าสังเกตดู เพราะว่าป้าเป็นคนที่ไม่นอนอยู่แล้ว <laughs> ถ้านอนหลับตั้งแต่ตอนหัววันนะดึกมาก็ต้องตื่นแน่ก็คือคนแก่แล้วป้าก็ทำงานเยอะด้วย ตื่นขึ้นมานี่ทำงาน ตื่นขึ้นมาทำงานกลางดึกเลยนะ ไม่เลือกเวลานะป้าเปียกทำงานเนี่ย ไม่งั้นไม่เสร็จนะคะ งานไม่เสร็จ โอ้โห นี่เป็นวันนี้เป็นคลิปแรกนะคะ เป็นคลิปแรกที่สวยงามมากนะคะ เป็นชีวิตที่สวยงามของคนขยันนะคะ คนทำมาหากินจากผู้จัดการโลตัสนะคะ หลานก็ผันตัวเองมาอยากอยู่ใกล้บ้าน อยู่ใกล้พ่อแม่ อยู่ใกล้แม่ใกล้ยายใกล้ครอบครัวก็ดีด้วยนะป้าเปียกว่า เนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าป้าเปียกจะอยากกลับมาทำบ้านน็อกดาวน์เล็กๆ เขาฮอตฮิตกันว่าบ้านน็อกดาวน์นะปิ๊ก ทำบ้านน็อกดาวน์เล็กๆอยู่ที่นี่ ถมที่ถมดินตรงนี้ มาอยู่ใกล้พี่น้องลูกหลาน อยู่ที่นู่นป้าเปียกก็อยู่คนเดียวโดดๆ ในบ้านสวนนะคะ ก็โอ้โห เนี่ยป้าก็เลยมา ป้าไม่ยังไม่สัมภาษณ์น้องยังไม่คุย แต่ป้าก็เป็นคนคุยเองเพราะว่าเหมือนที่ป้าเล่า ซื้อไม้ตั้งแพงว่าจะมาสัมภาษณ์ แม่ของคนนี้นะคะ พูดถึงเขาเคยออกรายการที่โด่งดังมากหลายช่องใช่ไหมปิ๊ก เนี่ยว่าจะสัมภาษณ์เขาอยู่ว่าอุตส่าห์ซื้อไม้นี่ว่าจะมาสัมภาษณ์แม่ของน้องคนนี้โดยเฉพาะ แต่ว่าป้าดันลืมไม้ซะงั้นเพราะว่าไม่ได้เจตนาที่จะมาทำงาน YouTube นะก็มาเยี่ยมคุณยายก็เลยไม่ได้เอาไมค์มาแบบรีบมากเลยนะ วางงานไว้ก็มาเลย มันก็เลยไม่ได้เตรียมว่าจะมาทำอะไรเกี่ยวกับ YouTube แต่ว่าชีวิตของยูทูบเบอร์ไม่ทำไม่ได้นะ อย่างน้อยเมื่อวานป้าไม่ได้ลงคลิปเลย คุณลุงก็ขึ้นไลฟ์ให้แค่ไลฟ์เดียว นั่นแหละ ก็ถ้าเราไม่ทำลงทุกวันนะปิ๊ก YouTube มันก็จะปิดกั้นการมองเห็น ไม่มีใครมองเห็นเราอะไรแบบเนี้ย ก็เลยต้องทำงาน YouTube หนักเด้อมันไม่อันตัดออกได้เด้อนี่เว้าพื้น YouTube
แซ่บบ่เอา
อันนี้ก็
ตีนไก่คือไง
ป้าเปียกดีใจมากเลย ที่โอกาสได้กลับมาเยี่ยมที่บ้านมหาสารคาม เพื่อนบ้านก็น่ารักมากนู่นรถป้าเปียกจอดอยู่ในบ้านหลังนั้น เพราะว่าที่นี่เราไม่มีที่จอดนี่น้องปิ๊กถ้าถมที่นี้ที่นี่เป็นที่จอดรถ เดี๋ยวจะไปทำอีกคลิปหนึ่งป้าจะพาไปดูสวนของป้า แต่ตอนนี้ป้าขอเก็บภาพบรรยากาศที่โอ้โหนี่ถนนหนทาง สว่างไสวไม่รกนะ เนี่ย เมื่อก่อนนี้มันก็จะอาจจะไม่สวยงามแบบนี้เท่าไหร่เนาะเป็นถนนแคบๆเล็ก ๆ แต่ตอนนี้ถนนที่หมู่บ้านนี้สวยงามบ้านก็มีแต่หลังใหญ่โตแล้วก็ทำโล่งสวยงามนะคะ โอ้ลืมถ่ายภาพนิ่ง เก็บภาพนิ่งก่อน ว้าว ภาพสวยงามจริงๆ ชีวิตที่สวยงามคือชีวิตของคนขยันเนาะขยันทำมาหาเลี้ยงชีพนี้ไม่มีอดแล้วก็ไม่มีจนนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ร่ำรวยก็ไม่แน่อาจจะร่ำรวยมากๆก็ได้ แต่ว่าเมื่อเริ่มต้นดีชีวิตก็สวยงาม คุณพ่อก็ใจดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามาส่งลูกสาวให้รอรถอยู่ตรงนี้ โอ้ ชีวิตน่าลงตัวอยู่พอสมควรเรียบปิ๊กเนาะ ตอนนี้ โอเคอยู่เลยนะคะ
เอานี่ไปล้าง
เนี่ยก็สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวป้าก็จบคลิปแค่นั้นแค่นี้ก่อน เดี๋ยวป้าจะพาไปชมสวน วันนี้ป้าคงจะไปถ่ายหลายคลิปหลายที่เหมือนกัน เพราะว่าจะไปเยี่ยมป้านะคะ ไปเยี่ยมป้าที่ทุ่งนาอีก ทุ่งนาที่ป้าเคยขายให้กับป้าเนาะ เดี๋ยวป้าพาไปชม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ